เจ้าหยังก็นางบัวผิน ฉิมพลี อยู่บ้านเลขที่ 73 หมู่ 9 ตำบลบ้านปินเจ้า ที่เจ้าตั้งใจเยียะโคกหนองนา เพราะว่ามีความตั้งใจอยู่แล้ว ที่จะเยียะ หันในหลวงรัชกาลที่ 9 เปิ้นเยียะ เจ้าก็สนใจ ก็เลยไป ได้หันเปี้ยนหันหยังเปิ้นเยียะ ก็เลยไปขอเยียะกับเปิ้นนะเจ้า
ผมนายเสาคำ ฉิมพลีครับ บ้านเลขที่ 73 หมู่ 9 ตำบลบ้านปินครับ พอดีโคกหนองนานี่เกิดขึ้นมาได้แบบไหนนะครับ ก็มีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับ ที่จะได้มาทำตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโครงการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็มีความตั้งใจทั้งครอบครัวนะครับ ที่จะได้ปรึกษาหรือครับ ที่จะทำตัวนี้นะครับ แต่ก่อนพื้นที่นี่ก็เป็นดินเสื่อมโทรมนะครับ ปลูกข้าวโพดก็บ่ค่อยงาม น้ำก็บ่มีนะครับ ก็เลยเห็นโครงการครับ ก็ไปขอสมัครที่พัฒนาชุมชนนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาเนื้อที่ 3 ไร่นะครับ เฉพาะโคกหนองนานะครับ ก็ได้ปลูกต้นไม้หลายอย่างนะครับ ไม้กินได้ทั้งไม้ป่านะครับ ผลไม้ป่านะครับ ข่าตะไคร้นะครับ ไว้แบ่งปันครับ เพื่อนฝูงได้มาแอ่วหามาดูงานด้วยอย่างนะครับ ก็ที่เหลือให้เพื่อนฝูงก็เอาขายนะครับ ได้ถามเลยครับ แต่ก่อนมันเป็นพื้นที่ที่เสื่อมโทรมนะครับ ก็ปลูกข้าวโพดก็บ่งาม ปลูกมันก็บ่งามนะครับ ก็เยียะหยังก็บ่ได้แล้วนะครับ พอดีก็มีโครงการนี้มากับขุดสระขุดหยังกับน้ำก็มีใจ๊ตลอดทั้งปีครับ ปลูกพืชเป็นอย่างก็งามนะครับ ว่าเป็นพริก เป็นมะเขือ เป็นข่าตะไคร้ เป็นไม้ยืนต้นก็งามนะครับ ดินก็ดีขึ้นมานะครับ เพราะเป็นปลูกพืชห้าระดับนะครับ พอดีก็ได้ไปอบรมนะครับเนาะ โครงการของโคกหนองนานะครับ 4 คืน 5 วันนะครับ ก็ได้ความรู้ตรงนี้มานะครับ ก็มาได้มาปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้นะครับ ว่ายังจะได้ให้มันได้ดีเหมือนเปิ้นนะครับ พอดีดินเนี่ยก็ดีขึ้นมาทุกอย่างนะครับ ตามโครงการนะครับ นี่ก็เป็นฐานเรียนรู้การเพาะเห็ดป่านะครับ เห็ดถอบนะครับ ก็หาเจื้อจากป่ามาทำนะครับ อันนี้ยังนาได้แค่ 3 ปีนะครับ ตอนนี้เห็ดถอบออกมาได้ 2 ปีนี่นะครับ มันจะออกเต้าหมดหน้าฝนครับ มันจะมีหลายชุดนะครับ ไปออกแล้วเลยเหมือนเห็ดป่านะครับ รสชาติดี เนี่ยอยากจะส่งเสริมให้เกษตรกรมาปลูกเห็ดอะ หันปลูกเห็ดป่าเห็ดอย่างครับ ปลูกต้น
ยางนา
ไอ้ยางนาอย่างนะครับ หลายไม้หลายอย่างปลูกได้นะครับ เพาะได้ นั่นก็คือการศูนย์การส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ การเพาะเห็ดป่า
น้ำยังเป็นที่ทำกิน กุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ
อันนี้นะครับ ไม้ที่ปลูกตอนนี้นะครับ มันน่าจะกลายเป็นไม้ใหญ่นะครับ ไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ กลายเป็นไม้ใหญ่ มันจะเป็นป่าขึ้นมานะครับ
ตอนนี้เห็ดก็ออก
ตอนนี้เห็ดก็ออก เห็ดถอบนะครับ ก็อันนี้เป็นฐานผลไม้นะครับ ปลูกผลไม้หลายชนิดนะครับ ผสมผสานกันครับ อันนี้คือเป็นไอ้ตะขบป่าครับ ตังบ้านพะเยาเรียกว่าบะเก๋นนะครับ บะเก๋นยักษ์นะครับ
ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล
เป็นบ่อเลี้ยงกบนะครับ เป็นเลี้ยงกบบ่อดินนะครับ ก็เป็นบ่อของโครงการเหมือนกันนะครับ ก็ ครับ อันนี้คือฐานเลี้ยงปลานะครับ ทั้งไว้กิน ทั้งไว้สืบพันธุ์นะครับ อยู่ในหมดนะครับ เพาะพันธุ์ได้นะครับ เราไม่ได้ซื้อปลากินแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนไป คือเปลี่ยนเนื้อผงกินด้วยกัน ตอนเย็นนี่นะครับ โอ้ เดี๋ยวเราไปผ่ออ้นนะครับ
เป็นส่วนให้สมดุลพอเพียง ให้มีแหล่งน้ำ
เลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ กินข้าวเปียกข้าวสารนะครับ อยู่ในสวนนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นมะนาว มะนาวบ่อซีเมนต์นะครับ กินได้ตลอดปีนะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงอ้นนะครับ ในฐานตัวนี้นะครับ
ทฤษฎีใหม่พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล
พ่อพันธุ์ต้นก็แบบง่ายๆนะครับ ก็อาหารมันก็มีนะครับ เป็นหน่อไม้ เป็นไม้ครับ ไม้ไผ่ที่มันแข็งๆ ที่ดีครับ เป็นอ้อย เป็นหญ้าเนเปียอย่างกินได้หมดครับ เอาอาหาร เป็นอาหารหมูให้กินนี่วันละน้อยก็ได้ครับ แบบเสริมมันนะครับ มันจะได้อ้วน ก็ตัวนี้มันพ่อพันธุ์เดี๋ยวตัวเดียวพอดีมันไปเจอแบบเป็นฟ้าฮ้องนะครับ มันบ่ชอบนะครับ มันขี้ตกใจ พอดีบ่ได้ปิดมันดี ฟ้าฮ้องก็เลยช็อกตายด้วยตัวมันพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็แม่พันธุ์เนาะ อันนี้ปุ๋ยหมักครับ ที่เราหมักไว้นะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ หมักจากขี้วัว ขี้ควาย ขี้ม้า ขี้ไก่ครับ ผสมกันนะครับ สามารถใช้ได้ครับ บ่มีแก๊สมีอย่างนั้นนะครับ
หมักจากหยังก็ กับใบหยังก็ ใบยาง
ใบยางนะครับ ใบไม้ ใบยาง ใบหญ้าที่เขาตัดนี่นะครับ เรามาหมักผสมกันนี่นะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ หมักนะครับ ที่หมักมาจากเศษพืชเศษอาหารนะครับ ที่เอามาใช้ในสวนนะครับ ใช้กับต้นไม้ต้นยางสภาพนะครับ เป็นน้ำหมักที่สามารถที่ใช้ได้นะครับ หมักมาแล้วประมาณ 1 ปีนะครับ สามารถใช้ได้ครับ ตอนนี้ มันจะบ่เหม็นหอมเลยนะครับ สีเหลืองๆ นะครับ
หนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้
อยากจะได้หน่วยงานที่มาส่งเสริมระบบไฟนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีแต่น้ำแต่บ่มีไฟนะครับ อยากให้มาให้ความรู้เรื่องการด้านการใช้ไฟจากธรรมชาตินะครับ
น้ำได้ชื่นใจ